เครื่องดื่มสีน้ำเงินแสนวิเศษของพวกเธอ ว้าว สวยจังเลย น่าลองมากๆ ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะถูกใจ เขาหายไปไหนแล้ว แปลกจังเลย มาลองเครื่องดื่มกันดีกว่า น่ากิน ดีมากๆ คริสตี้ชอบไหม ฉันรู้สึกแปลกๆอะ
Hmm.
ฮะ ว้าว เรามีชุดใหม่เหรอ นายก็เหมือนกัน มาลองอีกทีนะ โอ้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราดื่มหมดเลย มันอร่อยมากๆ ฉันชอบเครื่องดื่มสีน้ำเงิน โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ รู้สึกไหม เราถูกดูดเข้าไป โอ้ เราหลุดเข้ามาใน challenge ไปดูตอนใหม่กันเลย อาหารสีน้ำเงิน challenge มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ เปิดเลยเข้า นิกอยากเปิดเป็นคนแรก ว้าว มันคืออมยิ้ม เยี่ยมไปเลย เอาไม่นะ มีแมลงสาบอยู่ข้างใน นิกนายต้องกินมัน นายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกนะ
Uh-huh.
เออ ก็ได้ก็ได้จะลองดู แต่แค่นิดเดียว โอ้ย อมยิ้มอร่อยมากๆเลย ฉันชอบอ่ะ สุดยอด อยากกินให้หมดเลย คริสตี้เปิดได้แล้ว ไม่นะ มันคือระเบิด เอาไปเอาไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันระเบิดอะ นิก ฉันกลัว โอ้ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย แต่จะออกมาได้ยังไง นิก อะไรนะ อ๋อ ฉันต้องกด ก็ได้ มาลองกัน มันได้ผล มีบางอย่างออกมาด้วย เจ๋งไปเลย มาลองกินกัน มันคือสเปรย์รสเปรี้ยวหวาน เจ๋งอะฉันชอบ ฉันจะกินมากกว่านี้ โอ้ยเปรี้ยวจังเลย โอ้ย ขอฉันลองบ้างได้ไหม ไม่เหรอ ทำไมขี้งกจังเลย ช่างเถอะกินขนมของตัวเองก็ได้ โอ้ยอยากกินมากกว่านี้ อะไร ไม่เหลือแล้วอะโหยของอร่อยหมดเลยตลอดเลย มันทำให้ฉันเศร้า หยุดหัวเราะได้แล้วนะ ฉันเพื่อนนายนะลืมไปหรือเปล่าเนี่ย นายไม่ควรหัวเราะฉันแบบนั้น ฉันต้องการขวดเปล่าแล้ว ไอศครีมอร่อยจังเลย ฉันชอบ มาทำโคนเล็กๆกันเถอะ โอ้ไม่นะ มันคือระเบิด ฮ่า แต่แปลกจัง มันไม่ระเบิดอะทำไม อ๋อ รู้แล้วมันแค่ของเล่น ทิ้งไปดีกว่า
Oh.
มาทำไอศครีมโคนต่อกันเลย สมน้ำหน้าอยู่ตะกละ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันกินอมยิ้มหมดแล้ว แล้วแมลงสาบอยู่ที่ไหนอะ เอ้ย มีแมลงสาบอยู่ในปากฉัน ไม่นะ อะไร มีแมลงสาบอยู่ไหลฉัน เอามันออกไป นิก ฉันเกลียดแมลง มาหาคำตอบกันว่าในครั้งนี้มีอะไรใต้ฝา รีบเปิดเลย
Hmm.
คริสตี้อยากเป็นคนแรก โอ้ มันคือของเล่นที่มีลูกกวาดสกิทเทิลส์เจ๋ง รีบลองเลยคริสตี้ โอ้ สกิทเทิลส์สีฟ้าดูน่ากินมากๆ อร่อยจริงๆด้วย แล้วนิกล่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ รีบเปิดได้แล้ว เร็วเข้า แต่ก่อนอื่นต้องรอจนกว่าคริสตี้จะกินขนมจากปากฉลามจนหมดก่อนนะ ใกล้หมดแล้ว อ๋ออันสุดท้ายแล้ว อร่อยจังเลยฉันชอบ ฉันก็อยากลองบ้าง เอาล่ะ โอ้ยฉันถูกฉลามกัดด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยเอามันออกไปเอามันออกไป ดีมากเจ้าฉลามเก่งมากจับหัวขโมยได้ด้วย นี่เปิดฝาของนายสิอย่ามาขโมยขนมฉันนะ ก็ได้จะเปิดเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันคือบลูชีสเหม็นๆนะแย่ที่สุดเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ โอ้แต่ฉันไม่มีทางเลือกทำได้แค่ต้องกิน มากัดคำเล็กๆก็ได้ น่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ โอ้ยอย่ามาบังคับฉันนะคริสตี้ แต่รู้ไหม ฉันนึกอะไรได้แล้วเฮ้อฉันสามารถกินมันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย แต่เธอได้รับผลที่ตามมาคริสตี้ ผลที่ตามมาเหรอ เห็นปะ เอ๊ะน่าขยะแขยงอันนี้ ฮะแบบนี้แหละฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีหมากฝรั่งอยู่ด้วยนะนี่ไงหมากฝรั่งรสมิ้นท์ ต้องเคี้ยวให้ลมหายใจมีกลิ่นหอมสดชื่นไม่เหมือนถุงเท้าก่อน ทีนี้ก็ยังชั่วแน่ นิกต้องได้รับบทเรียน ฉันมีไอเดียแล้วแผนสุดเจ้าเล่ห์นิกฉันมาเพื่อกักตัวนาย เราได้รับแจ้งว่าบุคคลอันตรายที่หน้าเหมือนนายนะ ฮะสุดยอดฉันรู้แล้วว่าเขาต้องกลัว ได้เวลาค้นหาว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ มันคืออะไรนะแสดงให้เราดูได้แล้ว โอ้นิกได้เยลลี่ Juicy Drop สุดยอดมันต้องอร่อยมากแน่ๆในนี้มีเยลลี่และก็น้ำเชื่อมรสเปรี้ยวที่เราสามารถใช้จุ่มลงไปได้ แล้วข้าคริสตี้ต้องอิจฉาแน่ๆโอ้ไม่นะออกไปคริสตี้ฉันไม่แบ่งหรอกเปิดฝาของเธอได้แล้วฉันจะกินเยลลี่แสนอร่อยของฉัน จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมกัน เปรี้ยวๆหวานๆโอ้เจ๋งอะ โอ้คริสตี้ต้องการอะไร งั้นมาดูกัน โอ้โหฉันได้มันฝรั่งทอดทาคิสสีน้ำเงินมันอร่อยมากๆฉันอยากลองแล้วล่ะ ทำไมถึงแกะไม่ออกอะเราเข้าสิ แย่จังเลยถุงเหนียวมากไปไม่ออกเลย อ๋อสำเร็จแล้วโอ้นิก ไม่นะมันเป็นของฉันอย่าฝันเลย ฉันจะกินคนเดียว มันเป็นของฉัน อร่อยมาก โอ้เผ็ดด้วยอะ แต่ฉันไม่อยากกินแล้วแต่ว่าฉันนึกแล้วเราจะแกล้งนิกยังไง ใช่แล้ว นี่นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากทีนี้เราก็สามารถมันฝรั่งทอดทาคิสไปเป็นกับเยลลี่ได้แล้ว มันดูเหมือนกันมาก ฉันดูไม่ออกเลยว่ามันถูกสลับนะ ฉันอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะทำยังไงมากินมัน คริสติน่าไม่มีอะไรเลยนะช่างเธอมากินเยลลี่ของฉันดีกว่า ฉันจะกินทั้งหมดทีเดียวไปเลย ดูนี่สิคริสตี้ฉันกินทั้งหมดในครั้งเดียว ฮะมันต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ไม่นะทำไมยังได้ถึงเผ็ดขนาดนี้โอ้ยปากของฉันลุกเป็นไฟแล้ว อ๋อไม่นะนี่ไม่ตลกแล้วเราต้องดับไฟให้นิก ฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อนรอแป๊บนึงนะเอาถังดับเพลิงมาด้วยแต่ว่าฉันใช้ไม่เป็นนะมันต้องกดตรงไหนเนี่ยใช่แล้วตรงนี้แหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำได้แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอกนะฉันต้องกินเยลลี่หลังจากเรื่องเครียดๆนะ อ๋อนี่อ๋อ แบ่งก็ได้ มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้แล้วมันคือเครื่องกดลูกกวาดหรือเปล่ากับมันฝรั่งเอ้ยดูแปลกๆงั้นมาเริ่มจากลูกกวาดกันเถอะนะเดี๋ยวเข้านิกกดออกมาเม็ดนึง มันต้องอร่อยมากแน่
Yes!
ๆเย้ ฉันอยากลองมากๆเจ๋งอะ แล้วตอนนี้ก็ตาคริสตี้มาลองมันฝรั่งกัน เธอคิดว่าไง เห็นแล้วว่าเธอไม่ชอบ ใช่แล้วมันฝรั่งดิบจะอร่อยได้ไงล่ะถ้าไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายเหรอจริงด้วย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเหมือนเฟรนช์ฟรายกัน ฉันใกล้เสร็จแล้วนิกถอยไปไกลนะ
Hmm.
ดูนี่สิเฟรนช์ฟรายสีน้ำเงินแสนน่ารักที่ฉันทำออกมา หลังจากนั้นก็เอามันไปทอดให้สุก ใส่มันฝรั่งทอดลงไปในน้ำมันร้อนๆมันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นเราก็รอสักหน่อย และก็เรียบร้อย น่าจะสุกแล้วล่ะ ทีนี้ก็แค่เหลือต้องชิมเท่านั้น แล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายลงจานให้สวยงาม และเท่านี้มันก็สวยแล้วล่ะ นิกนายเป็นเพื่อนฉันก็จริงนะแต่ฉันไม่แบ่งหรอก มันฝรั่งไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำแต่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย โอ้ยโอเคฉันจะกินลูกกวาดของฉันก็ได้มันไม่เยอะมาก อร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถเป่าหมากฝรั่งได้ด้วยโอ้ไม่นะลูกโป่งแตก ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะหยุดหัวเราะแล้วนะคริสตี้ไม่ตลกเลยนะกินหมากฝรั่งของนายไปเลย ฉันจะกินลูกกวาดของฉัน แต่ฉันยังไม่ลงห่วงอะแล้วเข้า โอ้ยทำไมไม่สำเร็จเนี่ย เมื่อกี้ฉันยังลอยลงได้อยู่เลย ฉันต้องการขนมอะ แล้วเข้าฉันอยากกิน โอ้ไม่นะฉันทำขนมหกหมดเลย นายลองเฟรนช์ฟรายได้นะฉันสุดท้ายแล้วกินเลย โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่แล้วอะไรอยู่ใต้ฝานะ ว้าวมันคือหัวใจสีฟ้าไม่ธรรมดาแล้วนิกล่ะ โอ้ขนมเต็มถังเลยเยี่ยมมากแล้วคนแรกจะเป็นของคริสตี้ โอเคแต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอะกลิ่นก็น่ากินดีนะ แต่มันแย่มากรสชาติแปลกๆมันคืออะไรเนี่ยโอ๊ยไม่จริงนะมันคือสบู่ ฝันร้ายชัดๆฉันกินสบู่ไปจริงๆอะ โอ้ไม่นะ ฉันจะเสกออกมาเป็นสบู่
Oh my god.
ส่วนฉันได้ลูกกวาดแสนอร่อยมาลองกันเลย อร่อยจังฉันชอบมากๆฉันอยากกินมากกว่านี้โอ้ ดีอะคริสตี้หยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะฉันไม่แบ่งหรอก เดี๋ยวฉันแสดงก่อนเล็กๆให้เธอดูเฮ้ยเอาขนมของฉันมานะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วจะหั่นสบู่ให้เป็นเหมือนลูกกวาดแล้วเอาไปให้นิกกันเขาต้องกินมันแล้วดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันคือสบู่นะ ฉันจะเอาสบู่ให้เขาแล้วก็เอาขนมจริงมาเอง มาดูกัน ดูน่ากินมากๆหวังว่านิกไม่สังเกตนะ โอ้ดีจังเลยสิ่งสำคัญคือต้องแกล้งทำเป็นว่ากินของไม่อร่อยอยู่นะ ได้เวลาของลูกกวาดชิ้นต่อไปเอ้ย เหลือแค่2 อันเองเหรอน่าเสียดายงั้นมากินกัน แต่ทำไมรสชาติเหมือนสบู่อะออกเป็นฟองสบู่ได้ยังไงอะ What? โอ้ไม่นะคริสตี้สลับสบู่กับขนมใช่ไหมเนี่ย ทำได้ยังไงกันมันคือลูกกวาดของฉันนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้วไม่ต้องห่วงนะนิก เดี๋ยวฉันแสดงให้นายดูแค่เราใช้เวลานิดหน่อยเอาขนมสบู่มาใส่ในแก้วน้ำแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็สามารถเป่าฟองสบู่กันได้แล้ว ดูสิ
What?
แบบนี้ เห็นไหมฟองสบู่สวยๆเยอะเลยนายอยากลองไหมเอาสิอยากลองเจ๋งไปเลยว้าว ขอบคุณนะคริสตี้